สวัสดีครับคลิปนี้ผมอยู่ที่โลตัสบางกะปิเพื่อที่จะมาทานลัคกี้สุกี้อีกแล้ว ที่พูดว่าอีกแล้วเพราะเดือนนี้ผมมาทานลัคกี้สุกี้หลายรอบแล้วครั้งแรกก็คืออาทิตย์ที่แล้วมาเพื่อลองโปรกุ้งแก้วแล้วก็กุ้งแกะผ่าหลังเพิ่ม 39 บาท แต่ว่าไม่ได้ทำคลิปรีวิวแล้วครั้งถัดมาก็คือเพิ่งมาเมื่อวานเพราะว่ามากับพ่อแม่ ซึ่งเมื่อวานก็ทานไก่ทอดพวกราดซอสชีสซอสทรัฟเฟิลไปเยอะมากแล้ว แล้ววันนี้คือวันที่ 16 ตุลาคมก็กลับมาอีกรอบนึงเพราะว่าเมื่อวานผมเพิ่งอ่านเจอในเพจ Facebook ว่าเขาจะจัดโปรใหม่เอาหมูกรอบที่เขาเคยจัดโปรไปแล้วเดือนที่แล้วกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วรอบนี้ก็เพิ่มซี่โครงหมูอบไปด้วย เท่าที่เข้าใจก็คือรอบนี้ไม่ได้ฟรีเหมือนรอบก่อนแล้ว จะต้องมีเพิ่ม 39 บาท จัดทุกสาขาทั้งของลัคกี้สุกี้แล้วก็ลัคกี้บาร์บีคิวมีเขียนว่าหมดเขตวันที่ 2 พฤศจิกายน ก็ตอนนี้ใกล้เวลางานเปิดแล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าของจริงเป็นยังไงบ้างครับ
ทั้งหมูกรอบและซี่โครงหมูให้กดสั่งเอาใน QR code รอบแรกผมสั่งหมูกรอบมา 2 เสิร์ฟ จานนี้ก็ยังคงความกรอบหอมๆมันๆ เสิร์ฟมาพร้อมซีอิ๊วดำหวานและแตงกวาเหมือนเดิม ส่วนซี่โครงหมูรอบแรกสั่งไป 1 เสิร์ฟ มาพร้อมสลัดครีมซอส ตอนลองเอาช้อนตัดหมูก็ดูไม่ยุ่ยเท่าไหร่ แต่พอลองกัดดูก็พบว่านุ่มกว่าที่คิดไว้ ได้รสหวานและกลิ่นหอม feel คล้ายซอสบาร์บีคิว รอบถัดมาในลองสั่งหมูกรอบมา 1 เสิร์ฟ ซึ่งดูจะให้ส่วนที่ไม่ใช่เนื้อมาเยอะพอสมควร แล้วก็สั่งซี่โครงหมูมาอีก 2 เสิร์ฟ รอบนี้เนื้อจะดูแน่นๆกว่า ไม่เปื่อย ไม่ฉ่ำซอสเท่ารอบแรก ผมเลยลองสั่งแบบ 1 เสิร์ฟมาอีกรอบ รอบนี้หน้าตาและความนุ่มร่อนจากซี่โครงก็ดูจะคล้ายๆกับรอบแรก ชอบครับ สรุปค่าใช้จ่ายรอบนี้ก็อยู่ที่ 317.79 บาท ซึ่งสำหรับผมที่ถึงแม้จะทานหมูกรอบได้แค่ 3 เสิร์ฟ แล้วก็ซี่โครงหมูอีกแค่ 4 เสิร์ฟ เพราะต้องแบ่งพื้นที่ในท้องไว้ทานสารอาหารอื่นๆ ให้ร่างกายได้รับครบถ้วนด้วย ก็คุ้มราคาที่จ่ายเพิ่มมา 40 บาทแล้วครับ
คนที่ติดตามช่องผมมาสักพักอาจเคยเห็นผมทำคลิปร้านลัคกี้ในรูปแบบช็อตแนวตั้งมาหลายรอบมากแล้วคลิปนี้เนื้อหาก็จะมาแบบสั้นๆเหมือนกันแต่ลองปรับเปลี่ยนรูปแบบเป็นแบบแนวนอนดูบ้างก็รบกวนขอ feedback จากคนดูหน่อยนะครับว่าถ้าผมทำคลิปสั้นๆแบบนี้แต่เป็นแนวนอนเนี่ยชอบหรือไม่ชอบยังไงบ้างผมจะได้นำความคิดเห็นที่ได้เนี่ยไปปรับปรุงพัฒนาการทำคลิปต่อไปครับอย่าลืมว่าเนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงหนึ่งความคิดเห็นจากคนเพียงหนึ่งคนเท่านั้นใครเคยไปลองสาขาไหนแล้วชอบหรือไม่ชอบเหมือนหรือไม่เหมือนยังไงสามารถคอมเมนต์บอกได้ครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ผู้รับชมบ้างนะครับหากไม่อยากพลาดเนื้อหาเรื่องกินเรื่องเที่ยวสไตล์นี้สามารถกดติดตามได้ครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ
คลิปนี้บันทึกภาพและเสียงด้วยไมค์ตั้งโต๊ะ Saramonic รุ่น SRMB 2000 DJI Mic 2 DJI Osmo Pocket 3 Samsung Galaxy S23 Ultra อุปกรณ์ทั้งหมดซื้อเองใช้เองไม่ได้มีสปอนเซอร์ครับ